ตะวันรัศมีLifeStyles by สุรินทร์นะคะ เราพาทุกคนทุกท่านนะคะ มาตลาดสดเมืองสุรินทร์นะคะ เรามาดูเห็ดนะคะ เห็ดของยายวันนี้เห็ดเพิ่งมานะคะ ทุกคนเห็ดเพิ่งมา ก็ยายเพิ่งเอามาวาง อยู่ตรงจุดนี้นะคะ <coughs> อันนี้มาเราเพิ่งมาถึงนะคะ อันนั้นเห็ดใช่เห็ดไข่ไหมแม่
ไหน
อันนั้นเห็ดไข่ไหม
เห็ดไข่
<coughs> นะทุกคนอันนี้ก็คือเห็ดนะคะ เดี๋ยวมันจะถ่ายถ่ายเห็ดยายก่อนขออนุญาต ขออนุญาตเด้อยายเด้อ ค่ะ เลยนะคะทุกคนนี่ยายก็มา ขายเห็ดนะคะทุกคนเนาะ เห็ดอยู่ตรงจุดนี้นะคะ
แต่มันชื่อว่ายุ่งจ้าเฮ้ย
<coughs>
มัวแต่มันใจเข้าใจ
ก็เดี๋ยวเอาสี่สิบนาทีเดี๋ยวแอดมินจะ <coughs> ลงไลฟ์ก่อน เพราะว่ามีโทรศัพท์เข้า นี่ค่ะเห็ดนะคะเห็ดตลาดสุรินทร์นะคะมาสายๆเพราะว่าเอ็มเมื่อเช้า อ่า ปะปะปะ ก็มีคนมาซื้อนะคะก็จะเอาไปส่ง ตรงจุดนี้นะคะ เห็ดตูมโลเท่าไหร่นะ
อยู่บนนู้นไงหนู
นี่คือเห็ดนะคะเห็ดตลาดสุรินทร์มาแล้วนะคะทุกคน มาแล้วอยู่ตรงจุดนี้นะคะ ก็มาต้องมาประมาณสิบโมงค่ะ นะคะ โอเคนะคะเดี๋ยวจะมีขอตัวลงไลฟ์ก่อนนะคะในไลฟ์สดเด้อ นะคะ ขายเห็ดก่อนนะคะ จุดนี้ ตูมเขาก็จะมารับไปขายอยู่ตรงจุดนี้นะคะ นี่นะคือตลาดเห็ดนะคะทุกคนเห็ดขึ้นมานะคะของยาย มาถึงก็ แม่ค้าก็มารอแล้วแหละก็จะเอารับไปส่งขายนะคะ นี่ก็จะเป็นเห็ดตูม
อ๋อประมวยกีแต่แล้ว
เห็ดบ้านนะคะ เห็ดตูม
คิด มาเมื่อข้างหน้า
วันนี้ยายมาสายด้วย นะคะ มาก็รอบสายๆนะคะทุกคน
ประมวยตรานี่มือบ่ เกินตรงนั้นเกินคนนั้น
นี่คือเห็ดนะคะ
นูอยู่อ่านเรือสตีมุ้ยโอ้ยมัน หน้าทอง ที่มากโลกีบลา อันนี้มาโกบุญเลยค่ะไอ้หน้าทองไหนเนี่ยจะถูกกระ
เห็ดตูมโลเท่าไหร่ยาย
สี่ร้อยห้าสิบอีโอนี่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 
สี่ร้อยห้าสิบ
นี่บรรลุต้องแค่สี่ร้อยห้าสิบร้อยเอ็นสี่ร้อยจะลุยกไป
เห็ดตูมสี่ร้อยห้าสิบนะคะ เห็ดไทยนะคะเก็บบรรยากาศให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันนะคะ
รวยหายัวหาเสิร์ฟน้ำจะลุ คนบุญรวยเจียง แล้วมันลุไอ้กีเนี่ยบุญรวยหา
อืม ทั้งบานด้วยเหรอ นะคะ ซื้อได้นะคะทุกคนเดี๋ยวนี่เก็บบรรยากาศให้ชมสักห้านาที อยู่ตรงจุดนี้นะคะ ยายก็มาแล้วเขามาเอาแล้วแหละ ยายไม่ต้องเดินหรอกเดี๋ยวก็หมด
ยายรถยาย
ไปได้ปะค่ะไปเลย นี่ค่ะมาซื้อกันได้นะคะเห็ดนะคะเห็ดตลาดสุรินทร์นะคะทุกคน ตลาดสุรินทร์นะคะ ไม่พอขายหรอกแกก็จะเอาไปขายมีคนมารับต่อด้วย
นะ มาโกลสี่ร้อยห้า
นะคะ ช่องตะวันรัศมีLifeStyles by สุรินทร์พาทุกคนทุกท่านนะคะ มาชมเห็ดนะคะ
เอ๊ะตะบานเงี้ยเนี่ยจ้ะ
เห็ดตลาดเมืองสุรินทร์นะคะ ในวันนี้นะคะ ก็จะมีเห็ดเนี่ยของป่านะคะทุกคน นี่มี มะนาว มี มดแดง ส้มมะขามนะคะ ช่องตะวันรัศมีLifeStyles by สุรินทร์พานะคะคนทุกท่านมาเก็บบรรยากาศนะคะ เห็ดนะคะ มาชมเห็ดตลาดสดสุรินทร์นะคะ ในวันที่สิบสี่
ตั้งแต่ เพิ่งได้มาวันนี้แหละ
บ่ สิบสี่
เขาไม่ยอมขึ้น
กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะเก็บบรรยากาศให้กับทุกคนทุกท่านได้รับชมกันในวันนี้นะคะ ก็หวังอย่างยิ่งว่า เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านก็คงจะ ได้เพลิดเพลินกับเราบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ หากผิดพลาดประการใดต้องกราบประทานอภัยเพื่อน เอฟ ซี ไว้ในที่นี้ด้วย ขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้การสนับสนุนทางช่องของเรานะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆต่อไปนะคะ สุขสวัสดีจะมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะ โชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ